อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปดูเส้นทางการท่องเที่ยวหน่อยนะฮะใครที่วางแผนเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่ครับเพราะว่าวันนี้จะพาไปเปิดมุมมองใหม่นะครับนี่เป็นมุมมองใหม่ในการท่องเที่ยวที่จังหวัดระยองครับกับเส้นทางท่องเที่ยวแห่งความสุขที่มีชื่อว่าระยองฮิปนะฮะจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ครับ
ดีเลย อืมค่ะ
บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC ร่วมกับจังหวัดระยองและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเวทีเส้นทางแห่งความสุข ระยองฮิป ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนเพื่อบอกเล่าเรื่องราวและเปิดมุมมองการท่องเที่ยวในจังหวัดระยอง ทั้งแหล่งท่องเที่ยว อาหารถิ่น ภูมิปัญญาชาวบ้าน ศิลปะวัฒนธรรม รวมถึงการเชิดชูเมืองระยอง เมืองต้นแบบในการจัดการขยะพลาสติกอย่างครบวงจร ตั้งแต่การรวบรวม คัดแยก ขนส่งขยะพลาสติกเข้าสู่ระบบรีไซเคิลและ upcycling เพื่อแปรรูปเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่ม ถือเป็นการจัดการขยะอย่างยั่งยืน ตามโมเดลเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy
ขอให้ขยายผลไปให้ครอบคลุมให้ได้ เพราะเป็นโมเดลที่ดีมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันได้ทั้งคุณค่าและก็มูลค่า
พร้อมกันนี้ยังได้นำเสนอเรื่องราว เส้นทางแห่งความสุขของเมืองระยอง ผ่านโครงการต่างๆที่ GC ให้การสนับสนุน ทั้งโครงการชุมชนต้นแบบการจัดการขยะ วัดชากลูกย่า เวิร์กช็อปการทำเมนูเส้นแกลงผัดทะเล สูตรเด็ดจากเชฟชุมพล หนึ่งในผู้รังสรรค์เมนูอาหารอร่อยเมืองระยอง เวิร์กช็อปการทำเมนูโครเก็ตพะแนง plant-based โดยวิทยาลัยเทคนิคระยอง หนึ่งในเมนูอาหารที่เสิร์ฟในงานเอเปก 2022 รวมถึงการออกร้าน ภายใต้โครงการประชารัฐรักสามัคคีระยอง ที่นำของดีเมืองระยอง มาให้เลือกซื้ออย่างจุใจ
คือ GC เนี่ยนะครับเราอยู่ในระยองเป็นหลักนะครับ ธุรกิจต่างๆเนี่ย ก็ระยองแทบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะ ช่วยโปรโมทนะครับ คือเราต้องการสร้างความสมดุลนะฮะทุกอย่างให้มันยั่งยืนนะครับ ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับ ระยองคนก็รู้จักว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แต่ว่าเราอยากจะโปรโมทให้คนไทยทราบนะครับ ว่าระยองเนี่ยมีอะไรที่น่าเที่ยวมากไปกว่านั้นนะครับ
GC พร้อมแล้วที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางแห่งความสุขระยองฮิป เพื่อต้อนรับนักเดินทางที่มาท่องเที่ยว และร่วมสร้างความสุขที่ยั่งยืน ปีใหม่นี้ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ลองเปิดมุมมองใหม่ๆที่จังหวัดระยองกันนะครับ
เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะคะที่น่าท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ